สบายดีพี่น้องปองปาย พาทุกคนไป Snowdon นำกันพี่น้อง ตอนนี้แม่นถารถไฟออก ใครในตามมาสู่รถไฟท่านพี่น้อง ราคารถไฟ คนละ คนละสิบปอนด์ห้าสิบพี่น้อง ก็คือสองคนสิบเอ็ดปอนด์ ไปเบิ่งนำกันว่าทิวทัศน์ทางเทิงสิงามสิสวยงามปานใดเนาะข้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยบรรยากาศทิวทัศน์สิเป็นแนวใด ไปพี่น้องซื้อ ticket เรียบร้อยแล้ว ก็พากันขึ้น นะฮะขึ้นบัดนี้พี่น้องเหลือเอาสิขึ้นโซนใด บอนใดพี่น้อง สองคนสิบเอ็ดพาวพี่น้อง พอคอยแล้วหลุดอยู่ยานบ่มีเทนขึ้นบ่มีอันนั้น บ่มีบอน อยากเขาจะขายตั๋วเบิด Honey, yeah, we can go what the bus what which one you want? Okay. อ๋อ เด็กพี่น้อง ไอ้หากมา อันนี้ใช่เนี่ยแต่ว่าอันรถนี่มันบ่แม่นเปิดประทุนแม่นคันเปิดประทุนแฮ่งสิหนาวคักอันนี้มันเป็นห้องแก้ว How are you?
Yeah, um, okay.
<laughs>
Like my foot there's like Jeff, so I don't want to walk like.
โอเค แม่เจ็บเพิ่นเพิ่นเจ็บเพิ่นอยู่นี่น้องผมบ่อยากย่างบ่ผมบ่อยากย่าง เจ็บขาเพิ่นว่า แม่นหั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าเอ้า อ๋อ honey, that's a window, you can open this. Oh, good. ตอนนี้รถไฟเริ่มออกเดินทางแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ว่าทิววิวทิวทัศน์สิเป็นแนวใด คุณพี่น้องวิวภูเขา ตุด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 รถไฟนี่สาขนาดเลยพี่น้อง It's late again. รถไฟออกเดินทางนะจ้า ตอนนี้ก็คือ พอจิทายคิว รถไฟกับรถไฟแบบรุ่นใส่ถ่านหินนะพี่น้องแกเบิ่ง ฮะ That way. Ah, okay, that's oh, that's good view here. Oh, there's castle over there. วิวสองข้างทางพี่น้อง ตัวนั้นละแม่นแกะ อันวิวแม่น้ำ วิวภูเขางามขนาดเลยพี่น้อง เสียอย่าง โอ้พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เลย วิวทิวทัศน์พี่น้อง ภูเขาแม่น้ำ สวยงามเลยแหละพี่น้อง บรรยากาศ ไคแน่แต่มีแดดเอามาให้ริมลีให้พี่น้องคันบ่มีแดดจักดีนี่แฮงสิบ่คักเลย แผนที่วางกันไว้ว่าสิขี่รถไฟขึ้นไปแล้ว แต่ว่าหลังจากเราสิออกจากรถไฟแล้วก็ย่างไป Snowdon นี่สองชั่วโมงพี่น้อง ก็คือเบิดมื้อเลยเหมือนต้องใช้เวลาอยู่ภูเขานี่ย่างขึ้นย่างลงนี่พี่น้อง โอ้แดดออก อยู่ประเทศอังกฤษเห็นแดดซ้ำเห็นอีหยังพี่น้องดีใจปานถึกเลข คันมื้อใดได้เห็นแดด แดดอยู่นี่มันบ่ค่อยได้เห็นเลยบ่อยๆ มันบ่ได้เห็นเรื่อยๆข้อยมาเที่ยวสกอตแลนด์นะทุกคน แดดแต่มื้อเดียว มื้อที่สองนั่นที่แดดออกพี่น้อง แดดก็ได้ออกชั่วคราวบ่พอคราวแดดก็ไปเด้พี่น้อง มันบ่ได้สิสิมีแดดให้เราเห็นตลอด มาเวลนี่เกือบหนึ่งอาทิตย์พี่น้อง เห็นแดดสองมื้อจ้า จะเบิ่งเฮ้แดดก็แดดบ่ฮ้อนนะแดดหิมฮีหิมฮีอยู่แดด วิวทิวทัศน์งามขนาดเลยพี่น้อง คล้ายๆเป็น lake เป็นเขื่อนทะเล
You out now, you find your own way back.
สุดเส้นทางเดินละพี่น้อง ที่เขาเจ้าพาเฮามาฮอดส่ำนี้ นั่งรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่งรถไฟมาแล้วเขาเจ้าก็สิพาเฮากลับคืนพี่น้อง เป็นแบบนี้
Yeah, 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 yeah.
อันนั้นละแม่นรถไฟเขาเจ้าพี่น้อง เวลาที่เขาสิอันเอียวสิอวย เขาเจ้าถอดแต่หัวออก แล้วก็เอาหัวไปซุบใส่ทางถ่ายฝากนั่นแล้วก็พาเฮากลับพี่น้อง วิธีอวยของรถไฟรุ่นนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
สรุปคือผัวข้อยพามาผิดสถานีรถไฟพี่น้อง มันบ่แม่นสถานีรถไฟที่สิไป Snowdon มันเป็นสถานีรถไฟอีกสถานีรถไฟหนึ่งที่บ่ไกลจาก Snowdon พี่น้องก็คือแบบ เออผัวข้อยพามาผิดก็เลยว่าได้นั่งรถไฟ สิบ ปอนด์เขาว่ามันคือถูกแท้เพราะว่าข้อยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเนาะผู้หนึ่งสี่สิบห้าปอนด์รถไฟไป Snowdon ผัวเขาว่าสิบปอนด์มันคือถูกแท้ว่าซั่นเดะก็เลยพากันไป แต่แถวสุดท้ายก็คือรถไฟขบวนนี้ก็คือพาเราไปขี่รถรอบๆ lake ซื่อๆพี่น้อง หลังจากนั้นเขาเจ้าก็พาเรากลับ แต่ว่าถ้าเราอยากไปต่อแม่นเรามีทางขึ้นทางนี้ก็ได้พี่น้องแต่ว่าย่างขึ้นไปหา Snowdon ประมาณสองชั่วโมง แต่มันทางชันชันอีหลีมันบ่แม่นทางที่ว่าคนเขาเจ้าขึ้นเนาะแต่ว่าทางที่เขาเจ้าขึ้นแท้ๆมันจะมีทางโซนบอกต่างหากตัวนั้นน่ะแม่นว่าขึ้นไปกลับแบบนั้นเขาเขียนบอกใน map มันหกชั่วโมง แต่ว่าตัวจริงที่พวกข้อยไปแล้วแม่นว่าเจ็ดชั่วโมงพี่น้องตัว Snowdon หั้นมันไกลแรงเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็คือแบบว่า <laughs> เขาจะพาขี่รถรอบๆทะเลสาบซื่อๆพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็คือแบบว่าขึ้นรถไฟผิดขบวนพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย